มิ้นต์ ชาลิดาเคลื่อนไหวแล้ว หลังแอฟ ทักษอรโดนด่าเลือดเย็น นัดเจอปู่ไพวงษ์เรียกได้ว่าจากกรณีล่าสุดทำเอางานเข้าแอฟ ทักษอรหลังจากที่ได้นัดเจอกับคุณปู่ไพวงษ์ทานข้าวกัน โดยหลังจากที่คุณปู่ได้ลงรูปไปก็ได้มีชาวเน็ตรายหนึ่งเข้ามาคอมเมนต์กลาง ไอจี คุณปู่เลยเอาไว้ว่า รีบเปิดตัวเกินไปนะ เขาเพิ่งประกาศเลิก อย่างเนี้ยเขาเรียกถีบหัวส่ง เลือดเย็นมากนะแอฟ และนอกจากนี้ล่าสุดเลยมิ้นต์ ชาลิดาก็ได้เคลื่อนไหวแล้ว หลังพี่สะใภ้อย่างแอฟ ทักษอรโดนด่าเลือดเย็น นัดเจอคุณปู่ไพวงษ์หลังสงกรานต์เลิกกันกับแมท โดยเธอนั้นก็ได้มาร่วมงาน Beauty Gem Spring and Summer Collection 2023 ที่เซ็นทรัลชิดลม แล้วก็ได้ให้สัมภาษณ์เกี่ยวกับดราม่าดังกล่าวด้วย โดยมิ้นต์ ชาลิดาเนี่ยก็ได้บอกว่าพอดีญาติของพี่ภูผาเนี่ยกลับมาจากอเมริกาพอดี ก็เลยเป็นโอกาสได้ไปทานข้าวกันค่ะตอนนั้น ส่วนทางด้านพี่แอฟเนี่ยก็ไปด้วย เพราะว่าเป็นญาติที่พี่แอฟเนี่ยเขาคุ้นเคยอยู่แล้วค่ะ ส่วนที่มีคอมเมนต์ดราม่ารีบเปิดตัวเกินไปนะอันนั้นเนี่ย คือจริงๆแล้วเนี่ยนัดกันมาสักพักแล้วค่ะ เพราะว่าทางญาติพี่ภูผาที่กลับมาเนี่ยเขาอยากเจอกับน้องปีใหม่ค่ะ แล้วแอฟก็ไปบ้านนู้นอยู่บ่อยๆแล้วใช่ไหมก็ใช่ค่ะ ก็มีโอกาสได้เจอกันอยู่เรื่อยๆค่ะ จริงๆเนี่ยเราก็ไปทานข้าวกันเป็นปกติอยู่แล้วนะคะ ไปทานข้าวกับครอบครัว แล้วก็อาจจะด้วยกระแสข่าวตอนนี้ก็พอเข้าใจได้ค่ะ